สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาการงานอาชีพวันนี้ เราก็จะเรียนหน่วยที่ 5 นะคะ ก็คือ งานประดิษฐ์นั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนพร้อมกันเลยนะคะ การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน การออกแบบเป็นการถ่ายทอดรูปแบบความคิดออกมาเป็นผลงาน สามารถมองเห็นรับรู้หรือสัมผัสได้ค่ะ ซึ่งการออกแบบเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ให้มีรูปร่างลักษณะ สีสันและประโยชน์ใช้สอยตามความต้องการของเราเองค่ะเด็กๆ ค่ะ การออกแบบแบ่งออกเป็น2ข้อนะคะ ก็คือแบบที่ 1 การสร้างภาพ 2 มิติและ 3 มิติค่ะ เพื่อนำเสนอแนวคิดของการออกแบบ สร้างสิ่งของเครื่องใช้ลงในกระดาษแล้วระบายสีให้สวยงามนั่นเองค่ะ จากภาพที่ครูปูให้เด็กดูก็จะเป็นเกี่ยวกับเหมือนกล่องของขวัญใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 การสร้างแบบจำลองขนาดย่อหรือขนาดเท่ากับของจริงนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ที่เป็นผลงานจากการออกแบบกันนะคะ หม้อหุงข้าว ประโยชน์ใช้หุงข้าวให้สุกเร็ว และอุ่นข้าวให้ร้อนอยู่เสมอค่ะ แนวคิดการออกแบบ มีรูปทรงหลากหลาย ฝาหม้อเปิดปิดได้สะดวก อุ่นข้าวให้ร้อนได้ทั่วถึง น้ำหนักเบาใช้งานง่าย ปลอดภัยจากการถูกไฟดูดนั่นเองค่ะ ดินสอ หรือดินสอกด ประโยชน์ใช้เขียนหนังสือหรือวาดภาพนะคะ แนวคิดการออกแบบค่ะ มีรูปทรงเป็นแท่งยาวจับถนัดมือ มียางลบที่ปลายดินสอด้ามหนึ่ง เพื่อความสะดวกในการใช้งานค่ะ ดินสอมีทั้งแบบดินสอที่ต้องเหลาให้แหลมจึงใช้งาน และดินสอกดที่ใช้งานได้สะดวกค่ะ ต่อมากระเป๋าเป้นะคะ ประโยชน์ใช้บรรจุสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ แนวคิดการออกแบบ มีการออกแบบหลายขนาดสามารถรับน้ำหนักได้ดีค่ะ มีช่องภายในเพื่อเป็นการกระจายน้ำหนักของกระเป๋า มีสายคาดเอวและช่องเก็บของต่างๆมากมายค่ะ มีสายสะพายหลังที่สามารถปรับระดับได้เพื่อความกระชับในการสะพายค่ะ ค่ะ เมื่อเรารู้จักสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันแล้ว เราก็มาดูประโยชน์ของการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้กันบ้างนะคะ 1. ช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้มีความสะดวกต่อการใช้งานค่ะ เช่น การออกแบบกรรไกรให้มีหลายชนิด ทั้งชนิดที่ใช้ตัดกระดาษ ตัดผ้า และชนิดที่ใช้ตัดสังกะสีนั่นเองค่ะ หรือการออกแบบอุปกรณ์ที่ทำให้เครื่องดื่มเย็นได้ โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นและไม่ต้องใช้น้ำแข็งค่ะ 2. ช่วยประหยัดเวลาในการทำงาน เช่น การออกแบบกาวชนิดแท่งมาใช้แทนกาวแป้งเปียก เพื่อให้กาวแห้งเร็ว สะดวกต่อการเก็บรักษามากกว่าค่ะ หรือการออกแบบน้ำยาลบคำผิด บรรจุขวด มาใช้แทนยางลบ ลบหมึกเป็นก้อนๆ เพื่อให้ลบสะอาดได้ในครั้งเดียวนะคะ 3. ช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้เป็นระเบียบเรียบร้อย เช่น การออกแบบใช้แฟ้มเอกสาร สามารถเก็บเอกสารได้จำนวนมากค่ะ การออกแบบให้มีชั้นวางสำหรับเก็บแฟ้มให้สะดวกต่อการค้นหาและหยิบใช้งานค่ะ 7. ช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เช่น การออกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด ให้มีสายดิน เพื่อป้องกันไฟฟ้าดูด ไฟฟ้ารั่ว หรือการออกแบบเต้ารับพ่วงให้มีระบบตัดไฟ เพื่อป้องกันไฟฟ้าดูด และการออกแบบของเล่นแบบไม่มีคม เพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นของเล่นดังกล่าวนั่นเองค่ะ 8. ช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น เช่น การออกแบบให้เสื้อผ้ามีรูปแบบสวยงามมากขึ้นค่ะ หรือการออกแบบกล่องดินสอให้มีรูปแบบสวยงาม และเหมาะสมกับการใช้งานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนเกี่ยวกับการออกแบบเครื่องใช้ของเล่นนะคะ ในชีวิตประจำวัน เด็กๆสามารถที่จะไปปรับใช้ ในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้ หรือว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนเรียนไม่ทัน สามารถกลับมาเปิดย้อนดูนะคะ ใน YouTube ได้เลยนะคะ หรือ สามารถศึกษาค้นคว้านะคะ ข้อมูลต่างๆนะคะ จากเว็บต่างๆได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะเด็กๆ